ก็ถือเรื่อยๆอยู่เด้อล่ะมันก็ถือเรื่อยๆอยู่เด้อล่ะเขาเขาเขาก็โทรมาเอาอยู่
อืม ครับผู้โทรมาเอาก็โทรมาอยู่
โทรมาอยู่
อืม
ผู้อยู่กรุงเทพก็โทรมาหาอยู่พี่
มาเอาอยู่พี่
อยู่ใกล้ๆก็บ่ไปเอาอยู่ใกล้นี่
อยู่ใกล้ก็บ่ได้ใกล้ๆกองสลากเนาะ
<laughs>
โอ้ย
อยู่กรุงเทพก็ยังโทรมาเอาอยู่พี่
ยังโทรมาเอาอยู่บ้านเฮาพี่แหละ
อืม
อยู่ใกล้ๆกองสลากคือบ่ไปเอาวะติ
อยู่ไสอยู่กรุงเทพฯนะโอ้ยตาย
<laughs> เอา
เอฟ ซี ดิ เอฟ ซีอยู่กรุงเทพ
เอฟ ซีเอฟซีเรา
เออ
เอาบ่เป็นหยังบ่ได้มาตามสองงวด แต่ว่า เอฟ ซี ผู้มีเบอร์โทรเพิ่นก็โทรมาเอาอยู่เนาะ
ให้ได้เบิดนะผู้ใดก็ได้บ่บ่บ่
ครับ
บ่อันจักเที่ยดอก
เป็นเลขสูตรคำนวณ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพ่อบัวพันธุ์
สวัสดีเอ้า พ่อบัวพันเด้อเนี่ย
อืม
บ่ได้มาตามสองงวด
ตามงวด
ตั้งแต่มันออกอันอิหยัง
ทุนทุน
ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดพุ่นน่ะ
เออไปตาปลาอยู่ทง
มันไปสาปลาอยู่ทงเลย
เออ
โอ้ไปคนละทิศคนละแดนเลยเนาะเลขก็ได้
กูมาทิ้งตัวเนาะ
ออกอิหยังออกอันเจ็ดเจ็ดกับศูนย์ศูนย์ว่าติ
เออออกโอ้ยมองออกก็ดอกก็ได้ไป
อึดมองออกก็รอแก่ได้ติ
เออ
หลังจากนั้นก็บ่ได้มาหา
บ่เอิ้น
พ่อบัวพันธุ์อีก
มันก็ถือเรื่อยๆอยู่เด้อล่ะเขาเขาเขาก็โทรมาเอาอยู่
อืม ครับผู้โทรมาเอาก็โทรมาอยู่
โทรมาอยู่
อืม
ผู้อยู่กรุงเทพก็โทรมาหาอยู่พี่
มาเอาอยู่พี่
อยู่ใกล้ๆก็บ่ไปเอาอยู่ใกล้นี่
อยู่ใกล้ก็บ่ได้ใกล้ๆกองสลากเนาะ
<laughs>
โอ้ย
อยู่กรุงเทพก็ยังโทรมาเอาอยู่พี่
ยังโทรมาเอาอยู่บ้านเฮาพี่แหละ
อืม
อยู่ใกล้ๆกองสลากคือบ่ไปเอาวะติ
อยู่ไสอยู่กรุงเทพฯนะโอ้ยตาย
<laughs> เอา
เอฟ ซี ดิ เอฟซีอยู่กรุงเทพ
เอฟ ซีเอฟซีเรา
เออ
เอาบ่เป็นหยังบ่ได้มาตามสองงวด แต่ว่า เอฟ ซี ผู้มีเบอร์โทรเพิ่นก็โทรมาเอาอยู่เนาะ
ให้ได้เบิดนะผู้ใดก็ได้บ่บ่บ่
ครับ
บ่อันจักเที่ยดอก
เป็นเลขสูตรคำนวณ
ลูกถูก
โดย
วิ่ง
โดยเฉพาะเลขวิ่งนี่
เด็กวิ่ง
ไม่มีพลาด แต่ว่างวดเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์นี่แล้วเราว่า
โอ้ยเจ็ดมันถืออยู่เจ็ดแล้วน่ะ
เพื่อ
อืม
แต่ว่าศูนย์ศูนย์เดียวโอ้ย
อืม หันใจไปหันใจไปอิ่มเลย
อยากหัก เอออยากหักคำเลยพี่น้องบ่บ่ถือ
อยากหาคำแล้วว่าเอา
พี่พี่น้องบ่ถือเนาะ
เออ
ให้พี่น้องถือจักตัวนั่นก็โอ้ยก็ใครแน่เว้ย
อืม
ปกติก็บ่เคยพลาดจักเที่ยเนาะ
บ่บ่
อันเลขวิ่งแหม
เด็กวิ่งบ่พลาดเด้ก็พอได้อยู่ดอก
เอาก็บ่เป็นหยังบ่ได้มาตามสองงวด คือแต่ว่าขนาดอยู่กรุงเทพใกล้ๆกองสลากยังโทรมาเอาอยู่บุรีรัมย์เนี่ย
เออ
เอาจังไดก็ต้องตามให้คือเก่าละงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่พ่อบัวพันธุ์สิปล่อยตัวเลขจังไดนะครับเป็นเลขสูตรคำนวณเด้อครับพี่น้อง
เขียนวันที่นะ
อ่ะเขียนวันที่ก่อนติสิบหกเขียนวันที่ใหญ่ๆสิบหกมีคอโอ้ตัวหนังสือ เอาเอาจังไดวันนี้ให้เขียนว่า
มามาตัว
ตัวไหน
เอาวิ่งก่อนบ่
วิ่งก่อน
เอาเอาเอาวิ่งก่อน
อืม
ตัวเด็ดเด็ดเด่นเด่นเนี่ยเอา
เออ
เดี๋ยวหาปากกาสีเข้มเข้มเขียนไหมครับอันนี้มึกคือสิหมด
วิ่ง ตัวไหนครับ ไหน
เอาวิ่งมีตัวใดแน่
สองหกเจ็ด
วิ่ง
ฮะ
สองหกเจ็ด
สองหกเจ็ด
วิ่ง
อืม
อ่ะถือเป็นเลขหลักน้ำก็ได้เนาะ
มุก
เออเป็นเด็กหลักน้ำเลย
นี่บดีมากันทั้งสามตัว
นั่นแหละ
เพราะมันเคยมาอยู่ดิ
มันมาอยู่แล้วล่ะของบุญนี่
อืม
สองหกเจ็ด
สอง
หกเจ็ดเด้อ หก
หก
เจ็ด
เจ็ด อ้าว ครบสามตัว เปิดมาน้ำกัน
ถ้าแม่นพ่อใหญ่ ให้เน้น ให้น้ำหนักไปที่ตัวใดวิ่งนี่
เอาที่ได้วงกลมเอา
มันนักก็ เท่าไรล่ะหก
หกบ่ครับ
อืมหก
วงหกเนาะ
หก
วงกลมหกเลย
หกแปดนี่ละยังจะจับคู่เลย
บ่แมนอันสามตัวนี่ไหม
หกกลมหกเลย
วงกลมหกอ่ะครับ บาทนี้จับคู่บาทนี้ เพราะว่ามันเหลือเวลาหน่อยมือแล้ว
งานเครือของเรานี่ เลขหลักเลขวิ่งเรานี่มากันทั้งสามตัวเลยเด้
มาน้ำกันกับมีเออ
บางเที่ยก็เป็นสามตัวก็ได้
แล้วแค่ตัววิ่งนี่เขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อ่า
อ้าวจับคู่
เลขวิ่งนี่ เป้าไหนเนาะ
ครับ
เลขวิ่งนี่ สามตัวนี่ บนล่างมาตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง
อืมจังใดก็มาแท้ตัวหนึ่ง
อืม
จังใดก็มาแท้ตัวหนึ่งบ่บ่หลุดบ่ขาด
ครับ
บ่หลุดบ่ขาด
บางงวดก็มาทั้งบนทั้งล่าง
บาง เออบางวันก็มาทั้งบนทั้งล่าง
เอาตัวใดสิอยู่บนอยู่ล่าง
ไปทั้งนั้นล่ะพี่น้อง
อ้าวจับคู่ไม่จับคู่
มีสามตัวแล้วมีหกมีเจ็ดเอ่อมีสองมีหกมีเจ็ด จับคู่บัดนี้ครับ
กับครูบางที่เด็ก เด็กหลักหน่วยมันมันมันไปอยู่ตัวอื่นก็มีเนาะ
จับคู่บนล่างเอา
เออมันมา
อ่ามีตัวไหนแน่
ตัวใดนะครับ
หกแปดเนาะ
หกแปด
มีจักหางครับงวดนี้
เอาทำหก
ฮะ หกแปดดิ
หกแปดหกเก้านี่บ้า เอ
สองหางบ่
อย่าง เออย่างไปย่างไปได้ก็ไปฮอดหกเก้าอ่ะ
หกแปดกับหกเก้า
เออ
อ่ะ
สองนี่สองเดี๋ยวสองกับเจ็ดจับบ่นี่ สองกับเจ็ดจับคู่นั่นบ่
บอกว่าไปจับไปก็
บ่จับเราว่าบ่จับ
เอาละบ่ทันจับเราเพิ่นสิซื้อหลายตัวเพิ่นยุ่ง
อืม
เอา ถ้าถ้าพี่น้องมีตัวอื่นก็เอาสองกับเจ็ดไปจับน้ำก็ได้
สองนี่สอง
เออเอาเอา
หรือที่จับเอาอยู่ในเลขวิ่งเรานี่ก็ได้นี่
อืม
จับนี่ก็ได้
เออ
แต่ว่าพ่อพ่อประพันธ์จับให้หกแปด
เพราะว่าบางเทื่อนี่เลขหลักเลขวิ่งเรานี่มันที่กอดคอมั้งสามตัวก็มีเลยเด้
แมน
มี
อืมมีมีเคยมีอยู่เด้
หก
ทาง
หกแปดกับหกเก้าเนาะ
อืม ที่สองตัวนี่วะหลักหก
ซ้ำนี่
สองนี่บ่จับบ่เจ็ดนี่บ่จับบ่
โอ้ยฉันสิจับไปใช้ตัวใดเนาะพี่น้องเลย
อืมสามตัวนี้เอาตัวใด
สามตัวก็เอาหกที่หกเป็นตัวอย่างหลักสิบเนาะ
เอา
นี่
หลักร้อยดิ
เลข หลักร้อยไหม
หลักร้อยก็เอาสองตัว
อืม
สองหกแปดสองหกเก้าของสี่บ่
อืม
เอาพ่อใหญ่เอาตัวใดวางมาก่อนเอาตัวเดียวไปเลย
สองหกแปดละ
ฮะ
สองหกแปด
สองหกแปด
อ๋อเรามักสองหกแปดเอาเขียนเลยสองหกแปด มีเท่านี้ละเลขเรานะเราบ่จับให้หลายหรอกคันพี่น้องมีตัวอื่นก็มาจับใส่สองใส่เจ็ดเอาอีกเท่านึงเอา
แล้วเอามากตัวไหนนะ
แต่ว่านี่เราจับให้สามตัวนี่
ตาว่าเลขเลขวิ่งสามตัวนี่ มาตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเลย
เราสิเน้นเลขวิ่ง
บนล่างบนล่างมาหนึ่งตัวเด้อ
อืม อืม
ก็หาว่าบ่แมนบ่แมนมันแมนอยู่
อ่ะ สามตัวเม็ดเดียว หรือว่าผู้ใดสิเอาไปใส่สองหกเก้าก็ได้เนาะ
อืม
แต่ว่าพ่อประพันธ์จับให้หางเดียวสองหกแปด จำนี่ตัว
อืมว่า
อืม
เอา
ถือกระถือบ่ถือกะ
มาถือขึ้นตัว
บ่ถือก็บ่ถือคือว่า
อืมก็มันก็แค่นั้นน่ะเนาะ
โอ้ถืออยู่ละแม่แต่เพิ่นอยู่กรุงเทพไปไกลกองสลากเพิ่นยังโทรมาเอาพี่เนาะ
อืม อืม
โอ้ยเงินที่ตายไป
อืมขนาดอยู่ใกล้
อยู่ใส่อยู่กรุงเทพฯพะเนาตาย
ขนาดอยู่ใกล้กองสลากอะ
เออ
เดี๋ยว
บ่คือบ่ไปเอาอยู่ใกล้มันที
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเบอร์โทรให้เราก่อน
เออเขียนแน่
หามีคนอยากโทรมา
เออมาหานี่
เอาลังเกียก็ อยากโทรหา หาอยากคุยเป็นพิเศษจังใดก็โทรหาพ่อประพันธ์โดยตรงเอา
ศูนย์หกหนึ่ง
อ่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
อืมศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
สามสองแปดหก
สามสองแปด หกอาบานนี่พร้อมที่จะโชว์
อ่า
งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดบ่ได้มาตามสองงวดย้อนบักเจ็ดเจ็ดกับศูนย์ศูนย์ เราว่าเลขบ้าๆยังไปออกแบบนั้นแล้ววะ
นี่ออกแบบนะ
อืม
ไปออกแบบได
ออกแบบจนกรอบตัว้นี้
อืม
เอาบานี่โชว์ถือบ่ครับผมเขียนถือบ่
อ้าวโอ้
ถือกี่บ่วะถือกระถือตัวอืม
ตามนั้นแล้วเนาะ
อ่ายกขึ้น
ตั้งดีๆครับ
ยกขึ้นดีนะพ่อใหญ่ยกขึ้นดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ตรงตรง
ทำนี่วะ
ตรงตรงๆครับ
ครับ
นี่นะครับ มาสิไหม
อ๋อ
นั่นละครับได้แล้วครับอ่ะ
เออเงือกหน้าไปหาเงือกไปทาง
เออได้แล้วละอ่ะ
อืม
นี่ของพ่อบัวพันธุ์นะครับ
อืม
ว่างเว้นไปสองงวดบ่ได้มาตามแต่ว่าอย่าลืมเด้อที่สำคัญ ตัววิ่งนะครับสามตัวนี่ยังใดกับมาตัวหนึ่งแท้แน่นอนบ่บนกับล่าง
ผู้บนกระลากมามาแท้ๆพี่น้องบ่ผิดน้ำบ่เสียน้ำใจหรอก
ครับ มีสองมีหกมีเจ็ด
อืม
ตัว
ดีบ่ดีดีบ่ดีกอดคอมาเบิดทุกตัว
ดีบ่ดีกอดคอกันมาทั้งบนทั้งล่างอ่ะ อ่ะพี่น้องมีตัวดีก็เอาไปจับใส่สองกับหกกับเจ็ดนี่ก็ได้เนาะ
อือ
แต่พ่อประพันธ์จับให้นี่สองหางเท่านั้น
อือ
หกแปดหกเก้า สามตัวก็มีสองหกแปดเม็ดเดียวโคโลเอาพี่น้องข้างล่างเบอร์โทรพ่อประพันธ์ ศูนย์หกหนึ่งสาเอ่อศูนย์สามแปด สามสองแปดหก นะมีแค่นั้น
ครับผม
เพราะว่าเว้าหลายๆโดนหลายมันสิสั่งกัน
โอเค
เออเอา
อ่ะ ครับผม
ตัวเลขก็ได้แล้วเนาะเอาซ้ำนี้เนาะอ่ะ
ครับโอเคครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับพ่อพันครับ ขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ให้โชคดีทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่ะสาธุสาธุ